สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องชาวภาคกลางครับนี่บ่าวโอมก็มาต้มกีปลาครับ อ่าพี่น้องรู้จักไหมกีปลาฟักเขียวครับพี่น้อง แล้วก็ใส่ไปเลยครับ นี่ผมก็ต้มไก่ไว้แล้วนะครับเพื่อนๆนี่กวนสักหน่อยครับกวนอย่างนี้กวนกวนไหมครับ ใส่กีปลาไปเลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวมันจะเปื่อยพร้อมๆกัน มาเลยครับมาเลยมาดูกันครับมาดู ว้านี่ไก่ของบ่าวโอมนะครับอ่า มีตับด้วยครับมีตับด้วยวันนี้อ่ามาดูเมนูครับ อะไรไปก่อน
เมนูว่างเปล่า
อ่าอะไรไปก่อนครับพี่น้อง อ่าเก๊ทำใต้เม็ดครับ
อาหารว่างเลย
เออใส่กระทะไปก่อนเลย
แต่อาหารว่างก่อน
แป๊บนึง แล้วก็ใส่น้ำมันครับพี่น้อง ใส่น้ำมันไปเลย ว้าว อ่าเราก็ใส่เครื่องแกงไปเลยนะครับอืมผัดเครื่องแกงให้ หอม ปลากระป๋องครับ ใส่ให้จาดครับเราชอบความเผ็ดครับ อืม ปลากระป๋องเราไม่ต้องใส่กะปินะครับ เดี๋ยวปรุงยากครับ หอมไปเลยครับพี่น้อง บอกว่าอร่อย ไม่เสียมาชิมได้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ปลากระป๋องไปเลยครับพี่น้อง นี่อะไรดูเอาเองครับโอ้ดูเอาเองครับดูเอง
ลิขสิทธิ์อีก
เออเร็วเองครับเราไม่บอกครับ ปั๊บลงไป แล้วก็ปั๊บลงไปครับ อ่า
มืดเฉยเลยวะ
ใส่ทั้งฝาได้ไหมครับ <laughs> ปลากระป๋องเราใส่ทั้งป๋องเลย
เดี๋ยวนาได้หยิบหยิบมาปาด
<laughs> โอ้ยผู้หลังผิดจังหวะ
เอ้ ย มึงได้โดนจริงก็ใส่ฝา
ป่วยเลยครับถ้าใส่ฝาไปครับป่วยเลยเบาป่วยเลย
แล้วของเรานิสัยอะ
ครับผม
หยิบฝาปาด
ป้าบเข้าไปแล้วครับพี่น้องหมดเป็นนั้นว่าร้อนไหมวะไม่ร้อนครับพี่น้อง ล่องไปครับ อืมน่ากินนะครับน่ากินนะครับ อืมเราก็คั่วเข้ากันนะครับ ตั้งไว้สักหน่อยลงเลยครับ ไม่ต้องพูดอะไรมาก ซีอิ๊วดำครับอ๋อไม่ใช่ซีอิ๊วขาว ใส่ไปเลยครับพี่น้องใส่ไปเลย ขาดไม่ได้กับน้ำตาลครับพี่น้องใส่ดีไหม ไม่เล่นเลยตากล้องนี้ไม่เล่นด้วยเลย อ่า
นึกอยู่นี่ เกือบได้เป็นฝาแฝดแล้วจากคลิปนี้
ฮะ
พอตื่นเช้ามาก็เลือกเสื้อเหมือนกันเป๊ะเลย
อ่ารสดีครับพี่น้องใส่รสดีลงไป
เกือบได้ใส่เสื้อเหมือนกันมาทำงานแล้ว
จะเป็นฝาแฝดอีกแล้ว อ่าผงชูรสครับใส่เยอะๆนัว
เสื้อ เสื้อรุ่นเสื้อรุ่น
ไม่พูดเลยมากครับ
เสื้อรุ่นอย่างสวย
แล้วก็ใส่คะน้าไปเลยครับ โอ้ใส่คะน้าด้วยนะครับ ทำไมจ๊ะจะได้คะน้าใช่ไหม อ่าเดี๋ยวปิดสูตรครับตามก่อน ไม่ได้ <laughs> เป็นนั้นว่า เสร็จครับพี่น้องอ่า ดูครับดูครับความอร่อยครับโอ้ย แล้วก็ปัดให้เละไปเลยไม่เป็นไรนะครับ ลามเยอะอยู่แล้วครับ อ่าแล้วก็เร่งไฟนะครับทีนี้ โอเคครับเดี๋ยวเจอตอนเที่ยงครับพี่น้องครับเสร็จแล้วครับเสร็จเรียบร้อยครับเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนมาดูครับประมงครับอ่าไข่ต้มฟักนะครับเพื่อนๆโอ้ รับรองความอร่อยครับเชิญชิมได้ครับ
ไม่จมเมื่อกี้
อ่าดูครับดูครับดูครับเพื่อนๆครับ เราก็ตลกเฮฮาไปเรื่อยนะครับตลกเด็กไปเรื่อยครับขอโทษนะครับ